คนหลงทาง Channel พร้อม ออกเดินทาง
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับคนหลงทาง Channel วันนี้ผมอยู่ที่ ลานสต็อก ที่อำเภอเชียงดาวครับผม เอาหินมาส่งครับ ยังไม่ได้ดัมครับ ยังคาในรถอยู่เลย เพิ่งมาถึง พอดีหิวฮะก็เลย แวะไป แอบขโมย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของพี่รัฐครับไม่แน่ใจว่าของพี่รัฐหรือของพี่มาร์คฮะ เอาไปหนึ่งห่อ ประทังความหิวไปก่อนวันนี้ พอดีขึ้นมาไม่ได้แวะกินข้าวที่ไหนเลย พี่มาร์คก็โทรมาบอกว่า ให้รอก่อน มันจะติดรถกลับบ้านด้วยมั้งครับสงสัยคิดถึงเมีย อยากเจอหน้าเมียก็เลยอยากกลับบ้านด้วย ผมก็เลย จอดรอก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ สังหาร บะหมี่ ของใครไม่รู้ของพี่รัฐหรือของพี่มาร์คไปเรียบร้อยแล้ว จัดการไปเรียบร้อย แล้วก็จัดการล้างถ้วยล้างชามคืนเข้าให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดั้มหินกันดีกว่า ดั้มหินเสร็จแล้วก็คงต้องจอดรอพี่มาร์คสักครู่ครับ โอเค เรียบร้อยครับผม จัดการขับรถตักเอง ดำเองแล้วก็ดันหินเองเลยครับ นะจอดอยู่ตรงนู้นรอก่อน เอารถตักเข้าจอดไว้ในที่เดิมนะครับ หินก็ดันเรียบร้อย ต่อไปก็รอพี่มาร์กอย่างเดียวแหละครับ ไม่รู้จะลงมากี่โมง พี่มาร์คเขาเอา12 ล้อขึ้นมาจอดนี่นั่นแหละ เมื่ออาทิตย์ก่อนผมมาลงไปจอดไว้ที่แพน สงสัยพี่มาร์คเข้าไปขับมา ตรงนี้ก็รอพี่มาร์คก่อนครับ พี่มาร์คจะกลับบ้านด้วย รอพี่มาร์คสักครู่ มาแล้วครับพี่มาร์ค รอแป๊บหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ครับ ในที่สุดก็มาจะได้กลับบ้านสักที มาถึงก็ทักทายอีกแล้ว มากับใครเลย มากับพี่แดนเลย เฮ้ย <laughs> พี่แดนพี่เบิร์ด กระจาย <laughs> ยังไม่เลิกเล่นยังไม่เลิกเล่น สวัสดีครับพี่แดนครับ
สวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แม็ก
ทำไมคุณไม่ต้มให้หมดอะครับ
นะ
สายเหรอ
โอ้ก็ใส่ไม่ควรมันตักกี่ล้อเขารถตักอ่ะ ต้อมอ่ะ
ไป
ครับเฮียได้อย่างมาฝากวันนี้
ฮะ
ได้อย่างมาฝาก
นี่เหรอ มาละกระจายปีกละขับมืดแล้วเนี่ย โอ้
มาหาคนงานที่บ้านเนี่ย
เป็นห่วงสุขภาพ เอานมมากิน ไปเตรียมของไป ท่านผู้ชมครับ วันนี้พี่มากจะขับรถให้ผมนั่ง จะให้มันเป็นทุกอย่าง
<laughs> จุกันครับเพื่อนเนอะ
เลย
เออผมหาสักอย่างฮะหมดกึกกึกฮะ
หอนมันหอนมันล้างยากนะ
เออไหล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 
โอ้ นี่พี่มาขับรถให้ผมนั่งเลย
วันนี้เป็นคนละขับ
ไปห่างล้ำเหลือมันจะสามเผาหรอ ไล่ลูกมันน้อยเดียวนะไล่แม่มันน้อยเดียวแล้ว
โอ้ปลอดภัยไว้ก่อน
เอาชัวร์ไปก่อนนะก่อน
ชัวร์ไว้ก่อน แซงแน่โอ้นี่จะรู้แซงอยู่หรอเหรอ
บน ไปเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวเบรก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 มันแข็งเบรกมันแข็ง
เบรกนี่แข็ง คาดกับแข็ง เดี๋ยวรถมาเยอะแยะเลย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
วันนี้มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ป๋อง ฝึกหัดขับรถ
ต่อไปเวลาผมมีธุระผมก็จะได้ลางานได้ อ้าวตามสีดำไป
สีดำไหน
เลย เนี่ยสีโม่ <laughs> นี่ ต้องดูกันเข้าเกียร์ก่อน ฝีมือต่อเกียร์ไม่เบาครับไม่เบา ผ่านนะเนี่ยผ่านนะเนี่ย ไม่มีกระตุก นับดีๆนะ12เกียร์ถ้าใส่มั่วนะ
ดันบนอย่างเดียว
<laughs> ลงรูปพ่อก็ได้ ว่าวันนี้สบายจัง ที่มาขับรถให้นั่ง พี่มาร์กจะกลับบ้านครับวันนี้พี่มาร์กจะไปนอนบ้าน เอาแค่หาไปพูดแมนได้ไงที่ไหนวะ
ไปเอวดอยนะ
มาชวนกันน่ะโต
บอกก็รอว่าจะไปเอวดอย เป็นบอกก็รอ
แล้วจะปีกไว้อย่างไรนะ
ก็เอาผ้าห่มไปซักนะมีผ้าห่มโหดนะ
หาเรื่องหาเรื่องครับท่านผู้ชมพี่มาร์กหาเรื่อง คือหาเรื่องไปหาเมียครับเรื่องของเรื่อง คุณอยู่ตรงนี้มาไม่รู้กี่เดือนคุณบอกคุณลืมผ้าห่ม ผ้าห่มไปซัก แหม อากาศมันหนาว อยากไปนอนกอดเมียก็บอกสิ
เฮ้มันหนาวมันหนาวมันหนาว
ใช่ไหม หาเรื่องกลับบ้านเนี่ยเอานู่นนี่มาอ้างมั่วไปหมด อันนี้มันเป็นอะไรอย่างไรตุ่มเนี่ย
โรงเรียน
ฮะ
โรงเรียน
แล้วแนวเงี้ยไปไหนมีไรพูดไหน
อยู่ฝั่งพูด
นี่
นี่ด้านหลัง
โรงเรียนไหนโรงเรียนเจียงดาวเนี่ยไง
เชียงดาววิทยา
อ๋อ ครับผ่านไปผ่านมาบอกฮู้เลยเป็นโรงเรียน
มาถามลูก
แล้วเปิดกระจกเอิ้นแถมเนี่ยมันมีไปตอบ นะครับตอนนี้พี่มาร์คของเราเริ่มมันกับรถแล้วครับ
เขาคงเฟี้ยวแฟบ
เริ่มเฟี้ยวฟ้าวแล้วเฟี้ยวฟ้าวแล้ว นี่คืออาการของคนคิดถึงเมียครับ รีบรีบกลับไปหาเมีย
โสดครับ ไม่มีเมียครับ ตอนนี้นะโสดในยามจำเป็น
ปากดีเข้าไป เดี๋ยวถึงบ้านแล้วก็หงอย เดี๋ยวคลิปนี้ลงทำไม คลิปนี้ลงปุ๊บน้องเมย์เดี๋ยวน้องเมย์เข้ามาแล้วสดหรือคะ
คลิปน้องภูมิขึ้นอะไรละ
อ๋อน้องผมมานัก นี่ครับเรากำลังจะมาถึงเงาะหายไปไหนหมด
เลยก็หมด
มีล่ะ ว่ากำลังจะบอกว่าเรามาถึงจุดขายเงาะเงาะมันหมดละเงาะไม่แต่ง เงาะไม่แต่งนะครับ อร่อยนะครับอร่อย แต่วันนี้ไม่มีขายเลย น่าจะหมดฤดูกาลเขาแล้วละ
หาสาระไม่เจอ
วันนี้พี่มากก็บอกว่าไม่มีสาระครับ เป็นคนไม่มีสาระหาสาระไม่เจอ วันนี้คนไม่มีสาระจะเอาสาระมาฝาก คุณแม็กคุณขับรถปิกอัพคุณเอา เวลาคุณจอดที่บ้านคุณเอาหน้าเข้าหรือเอาหลังเข้า
เอาตูดเข้าครับ
FC หลายท่านเขายังงงนะครับ ว่าทำไม เวลาจอดรถอ่ะ บางบ้านเนี่ยหันหน้าเข้า บางบ้านเขาจะถอยหลังเข้ามันมีเหตุผลไหมคุณแม็กคุณลองเล่าให้ฟังสิ
มีครับแต่อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกครับ
เหรอ
มันความรู้สึกของเราครับ
จริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะครับ เรื่องนี้นะผมจะแนะเป็นสาระหลังคลิปให้คือเวลาเรา เลิกงานมาเนี่ย บางคนเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยมันเป็นเวลาที่เหลือละส่วนมาก จะหันหัวรถเข้าบ้าน บางคนเขาถอยเข้า การถอยนี่ดีกว่าครับ เพราะว่า เวลาเราจะออกไปทำงานน่ะ ยังไงมันก็ไวกว่า เพราะเวลาที่เราจะออกไปทำงานมันเป็นเวลาที่รีบๆบางทีมันสาย เราไม่ต้องออกมาถอยรถงุ้งงักงุ้งงักออกจากบ้านเนี่ยคือสตาร์ทรถก็เดินหน้าไปเลยอย่างเงี้ย แต่เวลาที่เราเลิกงานมันเป็นเวลาที่เหลือเฟือแล้วยังไงก็ถึงบ้านแล้วก็เสียเวลานิดนึงถอยเข้าใช้เวลานิดเดียว ถอยเข้ามันจะช้ากว่าเดินหน้าแต่ว่า มันดีกว่าฮะ และยิ่งเวลาชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยฮะ บางทีบางครั้ง คนในบ้านไม่สบายนะบางที มันนาทีชีวิตอะ ถ้าเรามัวแต่ถอยรถออกบางทีมันไปโรงพยาบาลไม่ทันนะ มันก็ได้เปรียบตรงนี้ครับถ้าคนที่เขาถอยเข้าแล้วหันหน้าออกนะเกิดว่าใครเป็นอะไรหรือว่าไม่สบายนะสตาร์ทรถปึ้งเปิดประตูบ้านออกได้เลยครับ ถ้าเราไปเทียบกับคนที่ หันหน้าเข้าแล้วถอยออกนะ มันช้ากว่ากันเยอะเลยครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับจาก
คนไม่มีสาระ
แต่คนไม่มีสาระครับ ของพี่มาร์คครับ วันนี้พี่มาร์คขับให้ผมก็เลย ถือกล้องถ่ายนู่นถ่ายนี่สะดวกสบายนี่สวนสน เย็นๆก็จะมี หนุ่มๆสาวๆมาถ่ายรูปกันแถวเนี้ย คนมากคนเคยมาถ่ายมั่งยังเนี่ย
ไม่เคยครับ
เหรอ
บ้านผมมีเบลเลอร์ครับ
เหรอเออใช่ใช่ลืมไปนี่ฮะนี่พาดู อันนี้คือแยก ถ้าไปทางนี้ครับไปเขื่อนแม่งัดนะครับ บ้านพี่รัฐก็อยู่ข้างในซอยนี้ ส่วนบ้านพี่มาร์กก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ปล่อยรถเครื่องฉลับยาวเลยเนี่ยตั้งแต่ไฟแดงมันมาเพ่อะ
โอ้ มันลากไปกี่เมตรแต่มันแม่คนเดียวว่ามันโดนลาก
โอ้โห ตั้งแต่ไฟแดงมันมาเนี่ยโอ้ลูกอะไรมาวะ
โอ้โห มาไงครับเนี่ย
ไปละไปละ ไปละไปละ ลูกอะไรมา
ถึงบ้านพี่มาร์คแล้วครับ บ้านพี่มาร์คอยู่หลังเซเว่นเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่บ้านพี่มาร์คนะครับบ้านพี่มาร์คอยู่หลังเซเว่น พี่มาร์คก็จะถึงบ้านแล้ว
โอ้ผมไปอ่ะ บนเนี่ย
คนอยู่เข้ามา ครับจะจอดพี่มาร์คก็จะลงบ้าน บ้านพี่มาร์คตรงนี้ก็เข้าซอยนะฮะ ไอ้รถกันแดงออกอ่ะพอแล้วลากไปมันออกมา นี่ฮะบ้านพี่มาร์คซอยตรงนู้นนะ สังเกตนะครับ ป้ายก็จะมีฮะเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่
บ๊ายบาย วันหลังจะมาเล่นรถใหม่
พี่มาร์คลงเราก็ขับต่อครับ บ๊ายบาย เตี้ยวไปเหรอ ออกกำลัง โอเคแล้วก็ พี่มาร์คลงเรียบร้อยก็ขับเดินทางต่อครับผม พี่มาร์คขยับเบาะอีกแล้ว ครับก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับก่อนจบคลิปก็ เช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับคนหลงทาง Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมและคนหลงทาง Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ